เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ดีค่ะ อยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ
เชอร์เบตฟัน
วันนี้ออมเล็ตกับมารีน่าทำอะไรคะเฌอเบ็ทโอ้ยโอ้ยคออาจขาดได้นะคะ วันนี้พี่วุ้นเส้นนะคะ มีเฟอเรโร่นะคะ มาแจก โอ้เหมาทั้งเซเว่นมาเลยหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมลูก
น่าจะใช่
โอ้ดูนี่นะคะ ทุกคนอันนี้แจกไปแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ
อันนี้ซื้อที่แมคโครหรือว่าเซเว่นเซเว่นน่ะถุงเซเว่นน่ะ
ทุกคน ถุงเซเว่นน่ะ
ใช่ค่ะ
ชิ้นหนึ่งนี้ตกเท่าไหร่ครับ60 กว่าบาทนะคะ ทุกคน
ปัง
อันนี้
92
92เหรอ
มั้ง
ประมาณนั้นนะแม่อุก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยได้ซื้อกินนะนี่พี่วุ้นเส้นซื้อมาประมาณกี่ชิ้นคะพี่วุ้นเส้น2 4 6 8 10แจกไปประมาณ10แล้วนะประมาณ20แท่งนะคะ
โอ้
โอ้ซื้อมาเยอะมากเลยนะซื้อมาแจกเพื่อนๆเลยเหรอวุ้นเส้น มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะมาก
แล้วต้องไปแจกใครอีกคะตอนนี้
ไม่รู้ใครมาก็แจกไม่ได้เอาพ่อนอนเอาไปฝากให้ต้นน้ำอ่ะ
เหรอ เอาไปแล้วเดี๋ยวค่อยเพื่อนออกมาค่อยนี้แล้วออมเล็ตได้กี่อ้าวแล้วทำไมออมเล็ตได้3อะคะ
มีเฌอเบ็ทพ่อเอ็มแล้วก็ออมเล็ต
อ้าวแล้วของแม่อูไม่มีเหรอ
แม่อูไปแช่ตู้เย็นแล้ว
อ้าวเหรอไวขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ แล้วใคร bye bye นี่นะเฟอร์บี้มาแล้วเฟอร์บี้ เขามีเฟอร์เรโร่กินกันด้วยนะมาแล้ว นี่นะคะ พี่วุ้นเส้นแจกขนาดนี้เลยนะคะไม่รวยจริงแจกไม่ได้นะคะทุกคนพ่อเอ็มกับออมเล็ตนี่ยังไม่แจกเลยนะ ใครจะแบ่งให้แม่อูกินบ้างอะแบ่งให้กินชิ้นหนึ่งมีไหม
แม่อูก็มีแล้วไง
เอ้าแม่อูไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงแต่แม่อูอยากกินตอนเนี้ย
ก็ไปหยิบมาได้ไง
ออมเล็ตแบ่งให้แม่อูชิ้นหนึ่งได้ไหม ได้ปะ
เขาแจกให้ทุกคนแล้ว
เอ้าทำไมคนนี้เอาให้แม่อูอะ
อันนี้ของพี่พี่กินไปแล้ว
ทำไมหนูใจดีจังเลยอะลูกแล้วมารีน่าไม่กินเหรอคะ
ไม่น่าเดี๋ยวผมไปกิน
ไปกินที่บ้านใช่ไหม แล้วสมาชิกครบหรือยังคะวันนี้ทำไมเฟอร์บี้สวยจังอะลูก
สมาชิกที่ครบค่ะเดี๋ยวมอง
อ๋อไปเดอะมอลล์มาเหรอซื้ออะไรมาฝากแม่อูบ้างคะ
กำลังจะไปยังไม่ได้ไป
อ๋อ <laughs> กำลังจะไปด้วยได้ไหม รถเต็มยังเอ่ย ไปบอกป๊าป๊าว่ารถเต็มยัง ขอไปด้วยได้ไหมเนี่ยขอเพื่อนๆไปหมดทุกคนเลยไปรถพอไหม ได้ไหมไปได้ไหม ไม่รู้แล้วถ้าเกิดแม่อูขอไปด้วยเฟอร์บี้ให้แม่อูไปด้วยไหม อุ้ยดูดีทุกคน เพื่อนๆในหมู่บ้านหอมเลยนะคะก็จะใจดีอย่างนี้ทุกคนนะคะสายเปย์โดยเฉพาะนี่
แม่อูช่วยหนูด้วย
อุ้มไหวเหรอลูกน้ำขิง
ตอนนั้นเอาของเอาอะไรมานะช็อกโกแลตอะไรนะฮะช็อกโกแลตอะไรนะอะไรช็อกโกแลตอะไรเอากลมๆมาเหรอไม่รู้
ยังไม่หมดเลยนะอยู่ที่บ้านแม่อูก็มีนะเฟอร์แล้วเฟอร์ไอ้นี้ยังลูกซื้อของขวัญมาจับฉลากกันยังคะ
ตอนนั้นก็เอา
ยังเลยเหรอเดี๋ยววันนี้ไปซื้อมาด้วยนะ
จะแบ่ง
เหมือนรู้สึกเฟอร์แต่งหน้าหรือเปล่าลูกวันนี้อุ้ยทำไมปากฉ่ำขนาดนี้เธอ
มารีน่า มารีน่า
สวยขนาดนี้เลยเหรอ
แม่กบประวั
นี่นะทุกคนดูนะนี่นะนี่เขาแต่งหน้าฉ่ำนะแต่เธอดูรองเท้าแวะดูรองเท้าแป๊บนึงโอ้โห my god
รองเท้าช้างดาว
รองเท้าช้างดาวนะคะคนสวยไม่จริงทำไม่ได้นะต้องสวยเท่านั้นนะคะทุกคนทำไมออมเล็ตวันนี้แต่งตัวนี้เขาแต่งตัวสีแดงกันหมดเลยนะน้ำขิงกับออมเล็ตเป็นไรคะวันนี้ ทำไมใส่สีชมพูใส่สีม่วงกันคะเฌอเบ็ทด้วยต้นน้ำด้วยอีกคนนึง แล้ววุ้นเส้นให้ต้นน้ำกินขนมยังครับให้เฟอร์เรโรต้นน้ำหรือยังคะลูกไปเรียกต้นน้ำมา
ต้นน้ำ
อันนี้นะแม่อูก็ยุยงให้วุ้นเส้นไปเรียกต้นน้ำนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
โดนโจรลักพาตัว
ต้นน้ำ พี่วุ้นเส้นมีอะไรมาให้ค่ะ ต้นน้ำมาเอาขนมเร็วลูก มาเอาขนมเร็วมาเอาเฟอเรโรเร็ว แล้วค่อยขึ้นไปนะอันนี้เรียกต้นน้ำมานะต้นน้ำก็ยังอยู่บนบ้านนะคะเราก็เป็นสายแบบสายป่วนนะคะทุกคนสายป่วนต้องเป็นแบบนี้นะออมเล็ตแต่แม่อู้อยากกินหอมเล็ตอะทำไงดีอะ
ทำไมไม่ไปหยิบมาหรอแม่อู
รวมเล็ตห่วงแม่อู้มากขนาด
ก็แม่อูมีนะเขาแจกให้เท่ากันแล้วไหม
แม่อู้เป็นแม่ออมเล็ตออมเล็ตยังห่วงอะคิดดูดิ
เขาแจกให้เท่ากันแล้ว
อุ้ยเสียใจจังเลยอะ
เขาแจกให้เท่ากันแล้วไหม
ระวังล้มนะลูก
มาบอกว่าลดน้ำหนักอยู่
ไม่มีใครรักแม่อูเลยอ่ะ
อย่ามาบอกว่ารักลดน้ำหนัก
ไม่ลดหรอก
ชุดแต่ละครแล้วครับแต่ไม่ใส่
จริงเหรอหนูมีแล้วเหรอ มาแล้วนะคะต้นน้ำมาแล้วต้นน้ำมาเอาเฟอเรโรแล้ว
ไปเดอะแมนไปเดอะแมน
ต้นน้ำกินไหมกินเป็นไหมลูก กินเฟอเรโรเป็นไหม เดี๋ยวไปให้แม่ตุ๋นกินก็ได้นะลูกนะ แต่เราต้องได้ของไว้ก่อนนะเพราะว่าเรางก <laughs> นี่ดูวุ้นเส้นนะคะแจกนะคะสายเปย์ของหมู่บ้านเรานะคะมีบ้านเดียวเลยนะคะบ้านวุ้นเส้นนะคะ
บ้านรู้ว่ารวย
บ้านรวยนะคะบ้านรวยและสวยมากนะคะทุกคนเชอเบ็ทไม่สนใจกินเลยเหรอลูกฮะ
จีน่าจีน่าจีน่า
เอาของเฌอเบ็ทมาแม่อูจะกินละ
ไม่ขนมขนม
มาขอหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยแสดงว่าเฌอเบ็ทกับออมเล็ตไม่มีใครรักแม่อูเลยมารีน่ายังรักแม่อูเลยใช่ไหมเมื่อกี้มาเลย
ไปดิ เอาไปดิ
อุ้ยทำไมออมเล็ตพูดแบบนี้น่ากลัวจังเลยอะทุกคน
มาบอกว่าจะเอาไม่เอาละแต่ว่ามาไม่อยาก
อุ้ยพี่วุ้นเส้นทำไมออมเล็ตพูดกับแม่อูไม่พอเลยอะ
หนูให้ค่ะ
วุ้นเส้นทำไมออมเล็ตพูดกับแม่อูน่ากลัวจังเลยอะ
ให้ค่ะ
โอ้ยดูเฌอเบ็ทมีคนเฌอเบ็ทคนเดียวไม่เอาแล้วออมเล็ตแม่อูงอนแล้ว
เอาแล้วเด็กก็
อ อมเล็ตพูดไม่พอกับมาม่า ใจร้ายมากเลยทุกคน
มา อะไรหวังมี
ดูออมเล็ตอะพูดกับแม่อูไม่พอเลยอะทำไงดีทุกคนจัดการออมเล็ตนะจัดการยังไงดี
จัดการ
จัด
ตีในบ้าน
ค้างไว้ในบ้านเลยใช่ไหม
ตีดีกว่าขังไว้ในห้องคนเดียวแล้วก็ปิดไฟห้ามเปิดไฟเด็ดขาด
โอเคแสดงว่าวุ้นเส้นเคยไหม
นั่งสมาธิอยู่ในห้องอ่ะ ไม่เคย
ไม่เคย
มาม่าค่ะ
เคยไหม น้องมารีน่าเคยโดนแล้วมารีน่ากลัวไหมลูก มารีน่ากลัวไหมคะ
หนูก็เคยโดน
มารีน่ากลัวไหมเวลาโดนขังในห้องหนูกลัวไหมคะลูก กลัวไหมคะ กลัวเหรอ
หนูน่ากลัว
เออ
ตอนนั้นน้องดื้อไงแม่น้อยก็เลยให้น้องเข้าไปอยู่ในห้องคนเดียว
ใช่การทำโทษที่ถูกวิธีต้องทำแบบนี้นะคะทุกคนไม่จำเป็นต้องตีนะคะแต่ฝึกให้มีความอดทนนะคะแต่ออมเล็ตไปไหนอะทุกคนเห็นออมเล็ตปะ
ออมเล็ตเอาช็อกโกแลตไปแล้วก็หายไปไหนไม่รู้
หายไปไหนเลยเดี๋ยวแม่อูลองไปตามออมเล็ตดีกว่า เออเพื่อนๆมาตามแล้วเนี่ยไปออกไปเร็วลูกไป
แต่ชาวต่างชาติเขาให้แกะตรงนี้
เหรอ
มันไม่มีที่แกะ
สรุปต้นน้ำกินด้วยเหรอลูก
ก็ไม่รู้อ่ะ
ลองกินให้ดูหน่อยเร็วไป
ขนมหน่อย
ไป
ของหวาน
ไปไปค่ะไป ได้เดี๋ยวหยิบให้ไปเร็วออกไปก่อนเร็วลูกไป อุ้ยต้นน้ำกินด้วยเหรอลูก
ข้างในมันมี อะไรอ่ะ
ถั่
ถั่วลันเตา
วลันเตาเดี๋ยวใครรู้มั่งในเฟอเรโรเนี่ยมีถั่วอะไรข้างในคะ
มีถั่ว
อัลมอนด์
อัลมอนด์
อัลมอนด์ใช่ไหมแต่อันนี้อะไรคะถั่วลันเตาเหรอลูก
ไม่รู้
ถั่วลันเตาก็มาใช่ไหมไหนแม่อุดูก่อนมันเป็นถั่วอะไร
เหมือนอัลมอนด์
อัลมอนด์ค่ะลูกไม่ใช่ถั่วลันเตานะคะลูก
หนูชอบกินถั่วอัลมอนด์
เหรอโอ้สำหรับคลิปนี้ฝาก
แล้วปากแล้วนะ กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด subscribe
และอย่าลืม
กดกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะคะ SHERBET FUNNY ค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนโหน่ารักมากเลยบ๊ายบายค่ะ SHERBET FUNNY เคยดูไหมทุกคนเคยดูไหมคุณเส้นเคยดูไหม
เคยดูเคยดู
จริงเหรอเคยดูไหม
เคยดู
หนูเคยดูไหมคะมารีน่า
เคยดู
แล้วต้นน้ำเคยดูว้ายต้นมารีน่าบอกว่าไม่เคยดูอ่ะแล้วต้นน้ำเคยดูไหม
เคยดูแต่ก่อน
แล้วไหนดูขอดูฟันหน่อย <laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน
เคี้ยวหมากเลย